มาแล้วครับ รถกระบะ Toyota Hilux Revo ผ่อนเพียง หกพัน บาทตลอดอายุสัญญาจัดไป สวัสดีครับ วันนี้มาอยู่กับผมนะครับน้องยะสมยงคาร์เซ็นเตอร์นะครับอยู่ที่จังหวัดอุบลราชธานีนะครับวันนี้ผมนำรถกระบะ อี ดี อีกหนึ่งคันนะครับผมเป็นแบรนด์หลักด้วยนะครับคันนี้มาพร้อมกับโปรโมชั่นด้วยนะครับผมมาเลยว่าจะเป็นคันไหนชมพร้อมกันเลยครับ สำหรับคันนี้นะผม Toyota Hilux Revo Smart Cab สองจุดสี่ ตัว E ปี สองพันสิบแปด นะครับผมปี สองพันสิบแปด คันนี้นะผมผมเปิดราคาให้เบาๆเลยนะผม สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะผมมาพร้อมกับโปรโมชั่นดอกเบี้ย สองจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ต้อนรับปี สองพันยี่สิบสี่ คันนี้เอาไปเลยค่างวด หกพันหนึ่งร้อย บาทตลอดอายุสัญญาเลยนะครับลูกค้ามาถูกใจใช่ไหมล่ะมาเลยนะครับผมคันนี้นะผมเป็นสีเทาเดิมโรงงานนะครับผมด้านหน้าเป็นกระจังหน้าสามชั้นนะผมแบบนี้เลยดำตัดตัดกับสีเทาแบบนี้นะผมคันนี้นะผมได้เป็นไฟหน้าแบบฮาโลเจนนะผมรับรองว่าส่องสว่างดีแน่นอนนะครับผมส่วนลงมาด้านล่างนะผมจะมีไฟตัดหมอกมาให้คู่หน้าเลยนะครับตอนนี้อ่าช่วยในการส่องสว่างกลางคืนได้ดีแน่นอนนะครับมาที่ด้านข้างต่อนะครับผม นะด้านข้างนะผมจะได้เป็นล้อแม็กอลลอยเดิมโรงงานตัวนี้นะครับผมเป็นยางใหม่ที่ผมเปลี่ยนให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมใช้งานได้อีกยาวๆหลายปีเลยนะครับคันนี้สวยงามมากนะครับผมได้ล้อขอบสิบหกนะครับนี่ เรามาชมในส่วนของภายในกันต่อนะครับ อ่าเรามาชมในส่วนของภายในนะครับคันนี้จะได้มาด้วยภายในคุมโทนสีดำมานะผมพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะแล้วก็มีแอร์แบ็กมาให้ถึงสามลูกเลยนะครับผม คันนี้ก็สวยเดิมโรงงานนะผมมาที่คอนโซลกลางนะครับจะมีเครื่องเสียงเดิมโรงงานมาให้นะผมเล่น AUX เล่น ยู เอส บี ได้นะครับผมตัวนี้นะผมสามารถบลูทูธได้ด้วยนะครับอ่าคันนี้ก็ระบบแอร์เย็นฉ่ำแน่นอนนะผมระบบแอร์ปรับแบบ manual นะครับอ่าแล้วก็มาพร้อมกับเกียร์ธรรมดาแบบนี้เลยนะครับหลายคนชอบขับขี่เกียร์ธรรมดานะครับขับสนุกดีนะครับแล้วก็มีปุ่ม Eco Mode Power Mode ให้เรียบร้อยเลยนะครับคันนี้สวยงามจริงๆนะครับภายในเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่นะครับแบบนี้สวยไม่ขาดไม่ย่นนะครับแล้วก็นั่งสบายด้วยนะ ส่วนด้านหลังนะครับผมคนที่นั่งมาด้วยเปิดแคปออกมาแล้วก็จะกว้างขวางนะครับนั่งได้หลายคนพาลูกพาหลานไปเที่ยวช่วงปีใหม่สงกรานต์นะครับผมช่วงเทศกาลหรือไปไหนมาไหนได้สะดวกสบายเลยคันนี้ระบบไฟฟ้าทั้งคันปรับกระจกไฟฟ้าเลยนะครับมาชมในส่วนของด้านหลังต่อนะครับผมด้านท้ายจะได้เป็นไฟท้ายเดิมโรงงานนะครับผมไฟเบรกไฟเลี้ยวไฟถอยอยู่ในโครมเดียวกันนะครับแล้วก็จะมีในส่วนของอ่า ไฟเบรกจุดที่สามตรงนี้นะครับผมกระบะฝาท้ายนะแล้วก็มาพร้อมกับมือเปิดฝาท้ายแบบชุบโครเมียมมาให้แบบนี้เลยนะครับผมตัวนี้รองท็อปด้วยได้ตัว E นะครับมีกันชนท้ายมาให้เรียบร้อยขึ้นลงสบายๆเลยนะครับลูกค้า โอเคเราไปรับชมกันต่อในส่วนของภายในห้องเครื่องกันเลยครับ มาดูในส่วนของเครื่องยนต์กันต่อนะครับคันนี้นะผมได้เครื่องยนต์ สองพันสี่ร้อย ซีซี ใช้เชื้อเพลิงดีเซลนะครับผมก็มาพร้อมกับแรงม้าที่สูงจริงๆนะผมคันนี้ได้แรงม้ามาหนึ่งร้อยห้าสิบแรงม้าเลยนะครับผมแล้วก็มาพร้อมกับระบบเบรก เอ บี เอส ในตัวนะผมเป็นระบบช่วยเบรกกระทันหันนะครับยอดเยี่ยมเลยคันนี้ เครื่องเดิมสวยกริบนะครับอ่าเงาทุกจุดนะครับเม็ด อาร์ คิว ซี เดิมหมดนะครับผมรอยค้ำฝากระโปรงคานหน้าเดิมทุกจุดนะครับผมแผ่นเพจมอกมีครบนะครับผมคันนี้นะผมไม่มีการเฉี่ยวชนนะครับผมไม่มีการตกน้ำหรือพลิกคว่ำมานะครับผมคันนี้ผมรับประกันได้เลยเพราะว่าผมได้ทำการตรวจสอบจากทางขนส่งมาให้เรียบร้อยครับ สำหรับลูกค้าท่านไหนนะครับที่สนใจคันนี้นะผม Toyota Hilux Revo Smart Cab สองจุดสี่ ตัว E ปี สองพันสิบแปด คันนี้นะผมผมเปิดราคาให้เพียง สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทมาพร้อมกับดอกเบี้ย สองจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ผ่อนงวดเพียง หกพันหนึ่งร้อย บาทตลอดอายุสัญญาเลยนะครับลูกค้าคันนี้นะผมได้อะไรไปบ้างนะผมฟรีภาษีพรบฟรีค่าจัดค่าโอนนะผมฟรีทำสัญญาถึงหน้าบ้านนะสัญญาผ่านนะผมฟรีส่งมอบรถถึงหน้าบ้านลูกค้าเลยนะครับผมและยังมีบริการช่วยเหลือฉุกเฉินนานหนึ่งปีเต็มแถมให้ลูกค้าอีกฟรีๆสบายๆเลยนะครับสำหรับคันนี้นะลูกค้าท่านไหนนะครับที่สนใจสามารถโทรติดต่อสอบถามผมได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง สาม แปด หก หก เก้า เก้า ครับยินดีรับสายตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ